หมดเลยใช่ไหมสามบ่อ
ใช่ครับแถวบน
ก็จะมีแถว
คะเราก็ทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มี
นี่นะคะจะเป็นจดหมายที่เขียนถึงเราซึ่งส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ซึ่งในจดหมายนี้จะเขียนว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนฟังค่ะ เขาจะเขียนถึงเราว่าเขาได้ไลฟ์สดขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งเขาได้ส่งมาให้เราด้วยนะคะ เขาจะบอกว่าเขาไลฟ์สดขายน้ำมันมะพร้าวนะคะ โดยใช้ภาษาท้องถิ่นของเขาก็คือภาษาอีสาน และเขานะคะก็ได้ถามกลับเรามาว่า นอกจากภาษามาลายูที่เราใช้ในการสื่อสารแล้วยังมีภาษาอะไรอีกบ้าง วันนี้นะคะขออนุญาตเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารก็คือภาษาเจ๊เหนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการสื่อสารในสามจังหวัดชายแดนใต้นั่นเองค่ะ ภาษาเจ๊เหนั้นจะมีสำเนียงแล้วก็จะมีลักษณะยังไง วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปชมกันค่ะว่าภาษาเจ๊เหเนี่ยเราจะใช้กันยังไงไปชมกันเลย
พันในมัง สุภายกมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนารา เวลามาพบกะทักกันมังแลนนาภาวะโยนาราแหลงภาษาพันเรา
ค่ะภาษาเจ๊เหนะคะหรือว่าที่คนคุ้นหูนะคะก็คือภาษาตากใบนั่นเองค่ะคนจะคุ้นหูภาษาตากใบมากกว่าภาษาเจ๊เหนะคะซึ่งเราเนี่ยจะพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันภาษาเจ๊เหเป็นส่วนมากนะคะ ทำให้เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงว่าภาษาเจ๊เหเนี่ยเป็นอัตลักษณ์แล้วก็แสดงถึงว่าเป็นชาวตากใบนะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินซึ่งมีสำเนียงที่แตกต่างออกไปจากภาษาอื่นนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่อำเภอตากใบนะคะที่ใช้ในการสื่อสารก็ยังมีสามจังหวัดชายแดนใต้นะคะที่ยังใช้ภาษาเจ๊เหในการสื่อสารแล้วก็เราเนี่ย จะมีวัดชนทราสิงเหนะคะเป็นวัดที่อยู่คู่กับชาวเจ๊เหมานานนะคะมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะคะก็คือเมื่อพูดถึงวัดชนทราสิงเหนะคะก็จะทำให้นึกถึงว่าเราใช้ภาษาเจ๊เหในการสื่อสารนะคะเพราะว่าวัดชนทราสิงเหเนี่ยจะอยู่คู่กับชาวเจ๊เหมาตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่นนั่นเองค่ะ โดยวัดชนธาราสิงเหนะคะจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดพิทักษ์แผ่นดินไทยนั่นเองค่ะทำไมถึงชื่อวัดพิทักษ์แผ่นดินไทยนะคะเพราะว่าเป็นวัดที่กอบกู้ดินแดนนะคะเพื่อรักษาชาวตากใบไว้เพื่อไม่ให้เสียดินแดนให้กับมาเลเซียนั่นเองค่ะจึงทำให้วัดชนธาราสิงเหนะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดพิทักษ์แผ่นดินไทยนั่นเองค่ะอยากพาทุกคนนะคะไปพูดคุยแล้วก็ไปสัมผัสถึงภาษาเจ๊เหกับคุณทวดแล้วก็คนเฒ่าคนแก่นะคะภายในหมู่บ้านนะคะว่าภาษาเจ๊เหเนี่ยจะมีสำเนียงแล้วก็มีลักษณะยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ
พื้นเพผมก็คนนาราโยกำแพงวิยากันแรงภาษาเจเฮ ยังพักพวกเป็นตำรวจเป็นครูโยโกโกลำพูทุ่งแกร่งโคกเต เป็นอบตเทบางปอตอนหลังตันยงมัดโนกันยังอีเหลงตะโคเค ยังงานยังการก็ส่งข้าวกันมาผ่านไทยโคเคียนปากปลาทุ่งขาโมเราเพ ญาติพี่น้องบ้านที่กุนทองทองไหลสายข่าวตอนหลังเจาะลีมัด
ค่ะ ที่นี่ก็คือเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เหมือนที่ป้าแมวเล่าแต่ตั้งแต่ดำเนินรายการเนาะก็คือเป็นวัดพิทักษ์แผ่นดินไทย เพราะว่าถ้าไม่มีวัดนี้เราก็ต้องทำพาสปอร์ตตั้งแต่บ้านสปอมอย่างที่ว่าแล้วก็ห้าอำเภอซึ่งวัดนี้สามารถรักษาไว้ได้ก็คือจะไม่อยู่ในแผนที่ของประเทศไทยถ้าไม่มีวัดนี้รักษาไว้ค่ะ ก็ในสมัยนั้นก็คือทางตะวันตกล่าอาณานิคมในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ประมาณปีสองสี่ห้าสอง อังกฤษเข้ามายึดครองแหลมมาลายูของเราในสมัยนั้นทำให้เราเสียดินแดนสี่รัฐก็คือไซบุรีลังกานูเปอริสแล้วก็รัฐกาลันตันซึ่งรัฐกาลันตันจะต้องรวมเนื้อที่ของอำเภอตากใบที่จะต้องตกไปเป็นเมืองขึ้น เพราะว่าการปักปันเขตแดนอย่างที่ป้าแมวบอกก็คืออยู่ที่บ้านสปอม แต่รัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านได้หยิบยกเอาศาสนสถานภายในวัดเนี่ยมาเป็นข้ออ้างข้อต่อรอง อังกฤษถึงได้ยอมถอยไปใช้แม่น้ำสุไหงโกลก วัดของเราถึงได้ขนานนามว่าวัดพิทักษ์แผ่นดินไทย
พื้นเพผมก็คนนาราโยกำแพงวิยากันแรงภาษาเจเฮ ยังพักพวกเป็นตำรวจเป็นครูโยโกโกลำพูทุ่งแกร่งโคกเต เป็นอบตเทบางปอตอนหลังตันยงมัดโนกันยังอีเหลงตะโคเค ยังงานยังการก็ส่งข้าวกันมาผ่านไทยโคเคียนปากปลาทุ่งขาโมเราเพ
วัดชนทราสิงเหของเราเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่สี่ สองสี่ศูนย์สาม ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนื้อที่ตรงนี้จะเป็น ป่านะคะ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ มีพระภิกษุรูปหนึ่งผ่านมาเห็นที่ของเราติดกับริมน้ำ เพราะว่าวัดของเราติดกับแม่น้ำตากใบ ก็เลยไปขอที่จากผู้ครองรัฐกาลันตันมาทำการสร้างวัดขึ้น แรกๆก็จะมีอ่ะกุฏิหรือว่า โบสถ์น้ำซึ่งยื่นสร้างยื่นออกไปในน้ำเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนาะลักษณะเหมือนศาลานะคะ จากนั้นประมาณ สิบสาม ปีก็สร้างโบสถ์บนบกเป็นการถาวรในสมัย รัชกาลที่ห้า สองสี่หนึ่งหก ที่สร้างอุโบสถ แรกๆวัดเนี้ยชื่อว่าวัดท่าพลุหรือว่าวัดเจ๊เห ตามชื่อหมู่บ้านตามชื่อตำบล เพราะว่าวัดตั้งอยู่ที่บ้านท่าพลุตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ต่อมาเราเปลี่ยนเป็นชนทาราสิงเหก็คืออย่างที่ป้าแมวบอกว่าวัดติดกับริมน้ำชนทารา ส่วนสิงเหนี่มาจากชื่อของผู้ที่สร้างวัดก็คือพระครูโอภาสพุทธคุณ
ตากใบเจเฮ เรนเราปลากุเลาอร่อยเป็นของดียังเชื่อเสียงน้ำบูดูก็รสชาติดี ตัวว่ากันยังผู้ยัดว่าเมาคอเอียงยนแลที่เป็นต้นนายโยตาเสกอาบูเจ้าบาโกโจแดงก็ทนพยาธิเรายันแลอส ชรบป้าพายปาดีโคกตาวัดกลางวัดโบราณลิงสูงโคโกพัน
ค่ะครูพักอยู่ไหมคะ ครูพัก
เออใครมาแน่
สวัสดีค่ะครูพัก
อ่า อ่าว่ายังไงจ้าเห็นมากันสักป่านนี้เลย
หนูมีเรื่องรบกวนครูนิดหน่อยค่ะหนูอยากให้ครูพาไปชมตลาดวัดใหม่ค่ะ
ตลาดบ้านใหม่ตรงนี้
ใช่ค่ะหนูอยากรู้เกี่ยวกับตลาดวัดใหม่
อ๋อ
หนูรบกวนครูได้ไหมคะ
เราจะไปที่ไหนดี ที่นี่มีคนมองนั่นเหรอ
ใช่ค่ะไปตลาดวัดใหม่แต่ว่าครูจะไปยังไงคะหนูขอซ้อนท้ายครูไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยว แล้วกระแลงเจเฮได้ไหมเดี๋ยวก่อน
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครูจะไปพันไหนว่าอะไร
ครูจะไปพันไหน
เครถเครื่อง
ขอซ้อนท้ายได้ไหม
ได้ได้ได้
ไปเลยค่ะ
เอากระแลงช่างเยอะเลยนึง <laughs> โอเค เอามาเลย เอามาเตอะมาเตอะขึ้นเตอะ ไปเรียกวัดไม้ นี่แหละตลาดวัดไม้ที่เขาขายของมากลูก
คุณครูพูดก่อน
อ่า อ่านี่ก็ถึงแล้วนะตลาด นัดวัดใหม่นะซึ่งเป็นตลาดชุมชนที่นี่ ที่ชาวบ้านเอาและสินค้า
อืม
ส่วนมากเป็นของพื้นบ้านมาแลกเปลี่ยนกันเป็นของเดิมๆของชาวตากใบ
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็มีปลา
มีปลา
มีอะไรมาขายแล้วก็เราก็ มาจ่ายตลาดกันที่นี่
อืมมาจ่ายตลาด
คนมาทั่วอำเภอเลยนะ
อ๋อทั่วอำเภอเลย
เดี๋ยวจะพาเธอไป
ก่อนที่อาจารย์จะพาหนูไปชมนั้นหนูอยากให้คุณครูเนี่ยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของภาษาเจ๊เหให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีที่มายังไงมีความเป็นมายังไงเริ่มใช้ภาษากันเมื่อไหร่ให้อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ก็มีคนมาถามบ่อย
ค่ะ
เพราะตอนนี้ได้รับการยกย่องให้เป็น มรดกทางด้านวัฒนธรรมครับ
อืมค่ะ
ของประเทศไทยแล้ว
ของประเทศไทยเลยเหรอคะ
ใช่ภาษาเจ๊เหนี่นะภาษาในทางการเขาเรียกภาษาตากใบ
ภาษาตากใบ
แต่ชาวบ้านเรียกภาษาเจเจ๊เหเพราะว่าที่นี่ที่เดิมๆตัวอำเภอน่ะอยู่ที่เจ๊เหอำเภอตากใบนั่น
อืม
คนมาไปไหนมาไหนก็ต้องมาลงที่อำเภอก่อนก็คือลงที่เจ๊เห
อืมเจ๊เห
ถ้ามามาที่นี่เขาก็เลยเจ๊เหก็เลยเป็นชื่อสัญลักษณ์ของตากใบไปเลย ว่า
อืม
ภาษาเจ๊เห
ค่ะ ภาษาเจ๊เห
จริงๆแล้วทางการทางภาษาระบบภาษาเขาเรียกภาษาตากใบนะครับ
ภาษาตากใบใช่ไหมคะ
ครับ ทีนี้ถ้าเล่าความเป็นมาเนี่ยมันมันมีมา ส่วนมากจะ สันนิษฐานนะสันนิษฐานว่า
ค่ะ
ว่าภาษาตากใบนี้เป็นภาษาที่ได้มาจาก สุโขทัย
สุโขทัยอ๋อ
เพราะว่าที่นี่คือประวัติดั้งเดิมคนที่นี่ก็คือมาอพยพแยกย้ายมาจาก
อืม
สุโขทัยลงมาที่นี่
อืม ก็คืออพยพมาจากสุโขทัยตั้งแต่สมัยนู้น
ครับจากสุโขทัยมา อาจจะลงมา ดูแลบ้านเมืองขยายมาเพราะเมื่อก่อนมัน
อืม
ยังมีที่ว่างที่อยู่มากมาย
อืมค่ะ
ก็ลงมาอยู่ ลงไปจนถึงตรังกานูมาเลเซีย
อ๋อถึงมาเลเซียเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ้
นี่กาลันตันนี่ก็พูดภาษานี้ทั้งนั้น
อืมภาษาเจ๊เหเนี่ยเหรอคะ
ชาวพื้นบ้านเนี่ยพูดภาษาเจ
อ๋อ
ตั้งแต่ สายบุรีลงมา
สายบุรี
สายรูบิบุรีพิเทนสุไหงปาดี นราธิวาส เกือบทุกอำเภอจะมีคนที่พูดภาษาเจเหอยู่
อืม
อ่ะ
อืม
หรือภาษาตากใบยังมีอยู่นั่นก็เลย ปัจจุบันนี่ก็เลยสันนิษฐานว่ามาจากภาษาสุโขทัยเพราะหนึ่งในเรื่องของศัพท์ต่างๆสำนวนต่างๆคิดว่าที่นี่แบบว่าพอเขาถามว่ามาทำไมเขาว่ามาเยี่ยใด
ค่ะ มายีได
มาเยี่ยใดมันไปคล้ายกับสุโขทัยเดิมก็คือมาเยี่ยงใด
มาเยี่ยงใดอ๋อ
มาเยี่ยงใด มาปางรือ พอที่นี่เขาจะถามมาปารือ
มาป้าหรือ
แปลว่ามาเมื่อไหร่แต่ว่านี่เราก็มามาปางใด
อืม
ที่โน่นมาปางรือ
มาปังรือ
เรามาใช้ว่ามาปารือ
อืม
มันเพี้ยนมาเป็นมาปารือ เออยังมีศัพท์เกี่ยวกับซื้อกางเกง เสื้อผ้าที่เป็นยังเป็นราชาศัพท์อยู่พอเดิมเมื่อเดิมภาษายังไม่มากก็เลยนำภาษานี้มาใช้กางเกงก็จะเรียกว่าเหน็บเพลานะ
เสื้อผ้า อืม อืม เหน็บเพลา คุณครูคะแล้วทำไมในภาษาเจ๊เหเนี่ยบางคำยังมีภาษามาลายูผสมอยู่คะมันมันเกิดจากอะไรคะ
ที่มีภาษามาลายูปนอยู่ก็เพราะว่าการใช้ศัพท์ที่เรียกสิ่งของ ที่ทางโน้นอาจจะยังไม่มี
อืม
ต่างๆแล้วก็พอมาผสมกลมกลืนกับ ชาว เมืองชาวพื้นบ้านที่นี่ที่อยู่เดิมบ้างแล้วมาอยู่ด้วยกันเข้า
อืม
ก็เรียกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน อยู่นานเข้าก็กลายเป็น ภาษาที่เดียวกันโดยเฉพาะในภาษาเจเฮนี่
อืม
จะมีสำนวนเป็นภาษา มาลายูอยู่ ไม่ต่ำกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมห้าสิบ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะต้องเรียกหมดเพราะมาอาศัยปลาอะไรต่างๆก็ต้องเรียกตามปลาที่เขาเรียกที่เดิม
อืม
ปลาสลากุนิง ปลาสลาเย
ปลาสลากุนิง อืม
นะ ปลาโอ
ปลาโอ
นะอย่างนี้ ก็เรียกเรียกเป็นภาษาปลาจงมอง
อืมปลาจัง
คือใช้ภาษาที่เป็นแล้วก็รวมเข้ามาหมด
อืม
มารวมเป็น กระป้า ขนมอะไรต่างๆที่เป็นของตุปะอะไร
อืมขนมตุปะ
บางทีเคย ปิเขาเรียกบลาเจแล้วนี่เขาเรียกทับศัพท์กันไปเหมือนการแลกเปลี่ยนเพราะเราต้องอาศัยกันทางด้าน
อืม
อุปโภคบริโภค
อืมค่ะ
พอเรามาอยู่ด้วยกัน ทางนี้ก็จะขายข้าว เอาข้าวไป
อืม
แลกเปลี่ยนกับปลาที่ทะเลทางโน้นเขาดีใจมากพอได้ข้าวสารได้อะไรไว้ หุงกินทางเราก็ได้ปลามา
อืม
แบกกลับมาบ้าน
<chuckles>
บางทีก็มาค้าขายแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อค่ะ
อยู่กันมาด้วยความพึ่งพาอาศัยกันอย่างอย่างมากเลยครับ
อืม
อยากชมตลาดหรือยัง
อยากชมแล้วค่ะคุณครู
เดี๋ยวไปดูนะจะมีทั้งปลา มีทั้งของซึ่งภาษาต่างๆถ้าคือนึกได้คือจะบอกเธอว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
ได้ค่ะ ค่ะ
ถ้าภาษา ภาษากลางก็ไข่แต่ของ
ไข่
ของตากใบจะสั้นลงเป็นคาย
อันนี้เป็นไข่ ไข่
คายเป็ด ลูกฟักภาษากลางว่าฟักเขียว ของเราว่าลูกขี้พรา
ลูกขี้พระ
อืมภาษาเจ๊ว่าลูกขี้พรา ลูกบวบเหมือนกันลูกเขือเหมือนกัน นะ <laughs>
นี่ปลาอะไรคะคุณตัวนี่
อ่า นี่ปลาเขาเรียกปลาส้ม ถ้าภาษากลางเขาเรียกปลาอะไรลูก ปลาส้มทะเลเนาะ ปลาบ้านเราว่าผืออวนผืออวน
คืออวน
เขาเรียกว่าทำผืออวนใส่ข้าวคั่วลงไปให้มันหมักกันแล้วก็มันกลายเป็นปลาที่ส้มมีรสเปรี้ยวขึ้นมานะ อืม นี่อะไรนี่ลูกอะไรนี่ สากลางว่าอะไร
พริกหยวกค่ะ
พริกหยวก บ้านตากใบเรียกว่าพระโลกจีน
โลกจี
โลกจีนนะโลกจีนโลกจีนยวกนะโลกจีน นี่โลกนัดโลกนัด
โลกหนัก
โลกนัด
ก็คือสับปะรดใช่ไหมคะ
สับปะรดอ่าสับปะรด ไปเรื่อยๆ ไปแล้วนู่แม่ค้านู่มาขายนู่ จะกลับนู่ กินลบแล้วมี กะเละกูมอ อ่าน่าจะกะเละแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือใช้ภาษามาลายูใช่ไหมคะ
นี่ มาลายูแต่พูด รอแล้วภาษาไทยนั่น แล้วก็ หยอกล้อกันขี้เล่นนี่ขี้เล่นขี้หยอก กระหม้อนี่ภาษาบ้านเราอ่ะ ครับภาษาเราว่าปลากระหม้อเนาะ ก็คือกระแลงกันปนๆกันไป
อืมก็คือใช้ภาษามาลายูด้วย
เราจะมาซื้อปลา สลาแยเราจะมาซื้อปลาข้างเหลืองเราไม่มีเขามาซื้อปลาข้างเหลืองเรามาซื้อปลาสลากูนิง
ปลาสลากุนิ
เออนั้นสลากูนิงเป็นภาษาเขา
อ๋อภาษา
ภาษาพื้นบ้านดั้งเดิม บ้านเรามาใช้ว่าภาษากลางว่าข้างเหลืองอ่า
ข้างเหลือง
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าเราพูดว่าปลาสลังกุนิงคนบ้านเราก็เข้าใจใช่ไหม
คนบ้านเราเข้าใจทันที
อ๋อเข้าใจ ครูคะแล้วอย่างภาษามาลายูเนี่ยจะมีการพูดแบบมาลายูผสมภาษาบ้านเราไหมคะ มีมีประโยคไหนบ้าง
ก็มีแต่ว่าบ้านเราจะใช้แบบศัพท์ที่หลง เป็นภาษาเดียวกันไปเลยกลืนกลมกลืนกันไปเลยคือพูดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือกลมกลืนกันแต่ถ้าไปที่พิเทนบางคำก็จะใช้สองคำบนกันเนี่ยเขาไปแกตอไปตลาดเขาบอกไปแกตอไป ทำอะไรไปซื้อปลาสลาเย ไปซื้อปลาสลากูนิงเขาจะบอกว่าไปแกตอไปเลยแกตอมันก็เดียวนะเขาบอกแบบนั้น นะ
พี่เทนนี่คือเป็นอำเภอหรือว่าเป็น
เป็นอำเภอ เป็นตำบลหรือเป็นหมู่บ้านพิเทนอยู่พอเข้าทางเข้าไปรามันจะเจอ
อ๋อรามัน
คือเป็นภาษาถิ่นที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันก็คือที่เราเรียกว่าภาษาเจ๊เห แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราที่ตอนนี้ขึ้นทะเบียนทางวัฒนธรรมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเป็นภาษาถิ่นไทยตากใบ เราถึงพยายามที่จะอนุรักษ์ภาษาของเราเอาไว้ไม่ให้หายไปจากจังหวัดนราธิวาสอย่างตอนนี้ที่ป้าแมวทำก็คืออย่างหลานตัวเล็กๆเนี่ยก็ป้าแมวก็จะใช้ภาษาเจ๊เหกับเขาในการพูดคุยซึ่งตอนนี้ก็ทางโรงเรียนก็เริ่มเห็นความสำคัญก็คือพยายามที่จะให้สอดแทรกภาษาเจ๊เหเข้าไปในโรงเรียนบางโรงเรียนด้วยอย่างเช่นมีการโต้วาทีโต้อะไรเป็นภาษาเจ๊เหพวกนี้ค่ะ
นะเดี๋ยวพี่เขามานั่งกินข้าวยำนี่นุยนุยขึ้นมานั่งบนนี่เลยยายแมวเอาช้อนให้นุยนะคะเอาพี่ต้ามากินข้าวยำกับน้องเด้
ก็ตามที่ป้าแมวถามผู้รู้หรือว่าอะไรบ้างก็คือเขาบอกว่าเจ๊เหเนี่ยมาจากภาษาขอม สุโขทัยมาลายูออกมาเป็นภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ค่ะอย่างคำบางคำก็มีคำราชาศัพท์ซึ่งร่มเราก็เรียกว่ากรดกางเกงก็สนับเพลาอย่างพ่อแม่เราก็ใช้ศัพท์สูงก็คือบิดามารดานี่คือภาษาเจ๊เหที่เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วเจ๊เหจะลงท้ายด้วยคำว่าหมี
ใช้ชามหมีลูก
ช้อนเอี๊ยด แปลว่าอะไรคะ
ช้อนเอี้ยคือช้อนเล็กอ่าเขาใช้ลูกกระจีนด้วยนี่หนุ่ยหนุ่ยอยากลูกจีนเลยเนาะ
อ่าปานาเละก็คือสำเนียงจะแบบคำพูดอ่ะเป็นเจ๊เหแต่สำเนียงเหมือนกับจะเพี้ยนไม่เชิงไม่ได้เรียกว่าเพี้ยนสิเนาะเขาเรียกว่าอะไรเหน่อเหน่อไปอย่างนั้นค่ะจะเหน่อออกไปทางสกอมอะไรพวกเนี้ยภาษาพิเทนอะไรพวกเนี้ยซึ่งเสียงอ่ะจะจะเสียงจะจะลากบางทีก็เสียงจะลากออกไปเอื้อนเอื้อนออกไปอะไรพวกเนี้ย
อย่าเคาะอย่าเคาะไหนยายแมวหาถั่วงอกให้น้องก่อนเอาปลาจืดหมีนี่ไม่เอาถั่วงอกอย่าตัวเนาะ
ตอนนี้ก็คือสื่อสารกันเป็นเป็นภาษาเจ๊เหมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ที่ว่าเราขึ้นทะเบียนทางวัฒนธรรมเนาะเด็กๆก็เลยเริ่มจะสนใจภาษาของเราเพราะว่าอย่างนักท่องเที่ยวมาเนี่ยป้าแมวทุกครั้งต้องนำเสนอหรือว่าบรรยายเป็นภาษาเจ๊เหคือจะเป็นอัตลักษณ์ของเราไปแล้วนะคะใครลงพื้นที่ถ้าไม่ได้ยินสำเนียงเจ๊เหเนี่ยก็ถือว่ายังมาไม่ถึงเจ๊เหเนาะอย่างภาษาเจ๊เหเนี่ยเขาบอกว่าที่ไพเราะที่สุดก็คือสำเนียงของคนเจ๊เหเองเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวลงทุกครั้งป้าแมวต้องได้นำเสนอภาษาเจ๊เหให้เขาได้รับรู้ว่าอ่ะภาษานี้มีด้วยเหรอในในจังหวัดนราธิวาสเนี่ย ก็คืออันนี้ประสบการณ์กับตัวป้าแมวเอง เมื่อก่อนป้าแมวเคยไปทำงานอยู่กรุงเทพ ป้าแมวไม่กล้าพูดภาษาเจ๊เห เพราะป้าแมวกลัวว่าเขาจะรู้ว่าอ่ะป้าแมวมาจากบ้านนอก ภาษานี้ไม่เคยได้ยินมาจากไหนภาษาเนี้ยเพราะทุกครั้งที่เราพูดเขาจะถามว่า มาจากอีสานเหรอ เป็นภาษาอะไรซึ่งไม่เคยได้ยินไม่กล้าพูด แต่เดี๋ยวนี้เมื่อป้าแมวลงมาอยู่ณจุดเนี้ยมาเป็นอ่าผู้สื่อความหมายในชุมชนเนี้ยไปไหนป้าแมวจะพูดภาษาเจ๊เหแล้วจะมีคนสงสัยเขาก็จะถามว่าพี่พูดภาษาอะไรป้าพูดภาษาอะไรนี่คือภาษาอะไร เมื่อมีคนย้อนคำถามนี้เข้ามาทำให้เราสามารถที่จะบอกเล่าภาษาของเราซึ่ง เมื่อคนเขาได้ฟังเขาได้รู้ว่าประวัติความเป็นมายังไงเนี่ยเขาจะชอบแล้วเขาจะประทับใจ ทีนี้เมื่อเราได้สื่อความหมายออกไปก็เราเป็นความภาคภูมิใจของเราเนาะภาษาของเราเดี๋ยวนี้เราไม่อายแล้วที่จะไปพูดกับคนที่อื่นๆเพราะว่าเป็นภาษาที่ทุกคนอยากฟังเขาบอกว่าฟังแล้วคือเพราะอะค่ะแล้วก็เป็นรากเหง้าภาษาที่บรรพบุรุษของเราใช้อยู่เพียงแต่เรานำกับคำบางคำขึ้นมาใช้ใหม่แค่นั้นเองก็คือ ตัวพี่แมวเองพี่แมวภูมิใจที่ได้นักท่องเที่ยวมาก็คือได้เล่าสู่ให้เขาฟังว่าอ่าภาษาของเราเป็นแบบนี้นะ บรรพบุรุษเราใช้มาตั้งแต่สมัยอดีตเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนนราธิวาสทุกคนค่ะเราพยายามที่จะต้องพูดภาษาเจ๊เหไม่ว่า บางครั้งคนในกลุ่มอ่ะเขาฟังไม่ออกแต่ป้าแมวก็จะเอาคำง่ายๆมาพูดเพื่อให้เขาเข้าใจสำเนียงของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะผลตอบรับมาก็คือชอบค่ะชอบภาษาเจ๊เห
พันในมังสุบายยกมีเราคนเจเฮเดจังหวัดนารา เวลามาพบกะทักกันมังแลนนาภาวะโยนาราแหล่งภาษาพันเรา
ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ภาษาเจ๊เหมากมายนะคะ แล้วก็ภาษาเจ๊เหเนี่ยเป็นอัตลักษณ์แล้วก็แสดงถึงว่าเป็นชาวตากใบนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อำเภอตากใบนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารก็ยังมี สาม จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ที่ยังใช้ภาษาเจ๊เหในการสื่อสาร และวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันไหมนะ บ๊ายบาย
ส่งข้าวกันมาผ่านไทยโคกเคียนตักปลาทุ่งขาโมเราเพ ญาติพี่น้องบ้านที่กุนคลองคลองไหลสายข้าวตอนหลังเจาะลีมัดโด นัดพบกันวันอาบน้ำคนแก่พี่น้องพ่อพี่น้องแม่ก็พากันมามอง ก็สุวาดเขานาคาทามาปรางโคกเฟืองโคกยางโคกอิฐปลักช้างวัดพระพุทธโด